อย่างต้นอ้อเงี้ย ถามว่าเป็นเพื่อนผมไหมเป็นน้องคนหนึ่งผมก็เป็นพี่ชายถามว่าผมให้คำปรึกษาได้กฎหมายให้คำปรึกษาตลอด ถามว่าออกหน้าไหมออกหน้า บางคนบอกอย่าไปพี่เดย์อย่าออกตัวแรงเลยอย่าไปถือหางอย่าไปถือหางอย่าไปอุ้มต้นอ้ออะไรต่างไม่เป็นไรหรอกครับ ด่ามาเถอะครับ เพราะว่าผมมีเพื่อนมีฝูงมีพี่มีน้องผมเป็นคนที่รักพวกพ้อง นะครับเพราะนั้นผมรักพวกพ้องเนี่ยนะครับเพราะนั้นผมก็ออกหน้าใครจะด่าว่าผมอุ้มต้นอ้ออะไรไม่เป็นไรละครับ นะผมก็รักน้องและเป็นห่วงน้อง นะครับส่วนอันไหนน้องทำผิดก็น้องก็ต้องรับไปติดคุกติดตารางไปแต่ถ้าเขาไม่ทำผิดก็ดำเนินคดี คือนิสัยผมแม่งตรงไปตรงมาทุกคนถอยหมดปฏิเสธหมดผมไม่ใช่เกี่ยวข้องผมไม่ได้เกี่ยวกับข้องกับต้นอ้อใครๆแม่งหนีหมดเลยแต่พี่เดแม่งแหละเข้าไปอุ้มน้อง คนแม่งกระดาอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างพี่เดไม่สนใจผมเป็นคนเอาพวก FC ผมแม่งเดือดร้อนไม่ว่าผิดหรือถูกผมก็ต้องอุ้มไว้เพราะอะไรแต่ผมจะให้ความรู้ทางกฎหมายจะ ให้ความรู้กฎหมายแบบตรงไปตรงมานะครับไม่ได้ทำผิดเป็นถูกทำถูกเป็นผิดไม่มีต้นอ้อก็เหมือนกัน ผิดต้นอ้อก็ติดคุกไปแต่ถ้าเกิดอันไหนไม่จริงต้นอ้อก็ต้องดำเนินคดีก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเขาก็เริ่มดำเนินคดีแล้ว นะครับ เดี๋ยวก็จะมาหาพี่เดแล้วพี่เดก็พร้อมที่จะออกตัวพร้อมจะออกตัวแรงล้อฟรีอะไรไม่เป็นไรเราเป็นคนมีพรรคมีพวก FC ผม 2,500,000 คนเนี่ยใครเดือดร้อนมาครับ ไม่ว่าคุณจะไปโกงเขาไปฆ่าเขาข่มขืนเขาหรืออะไรต่างๆนะหรือจะเป็นคนดีคนชั่ว สามารถปรึกษาพี่เดได้หมดเพราะละชีวิตคนเราแม่งเกิดมาก็มีโอกาสชั่วเลวดีแม่งมีพอกันนะ หลายๆคนเนี่ย นะในโลกนี้แม่งไม่ต้องเอาในประเทศละแม่งมีโอกาสทำดีทำชั่ว อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แม่งยังโดนคดีบานเตเลยสารพัดเรื่องอะ ประชาชนแม่งก็ยังนิยมอยู่เพราะนั้นเนี่ยในโลกเนี้ยขอให้แม่งอยู่กับโลกของความเป็นจริง อย่างผมเนี่ย เป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับอะไรครับอยู่กับโซเชียล เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องทัวร์ลงคนด่าคนรักคนอะไรต่างๆแม่งเรื่องแบบ basic ล้อ basic เลยอะ โดนมาต้องไม่รู้กี่ทัวร์แล้วสมัยแตงโมก็ทัวร์ลง77วันคนด่าแม่งเป็น10 ล้านไม่ล้านเดียว หวย30 ล้านก็โดนด่าผู้กำกับโจ้ก็โดนด่านะโอ้โห พี่เดเนี่ยแม่งทำอะไรนะโดนด่าตลอดแต่พี่เดแม่งผ่านมาถึงวันนี้ได้อะไรเพราะอะไรเพราะเราแม่งของแท้ กูคิดยังไงกูพูดเลย นะเราเนี่ยเราทำอะไรอย่างไม่ว่าหมอเกตลิลลี่ลูกหมีพี่เดคิดยังไงนะจัดเลย ตั้งโต๊ะแถลงข่าวตัดเลย ใครจะฟ้องหมิ่นประมาทใครจะด่าจะทอจะอะไรต่างเต็มที่เลยเพราะอะไร คนเหล่านี้คือพรรคพวกเรา เพื่อนฝูงเราพี่น้องเราลูกหมี นะ พรรคพวกพี่เด ลิลลี่เหมือนน้องสาว ต้นอ้อทุกคน หมอเกตผู้หลักผู้ใหญ่ฝากมาเอ้านะแถลงข่าวเขาหน่อยไม่เป็นไรจัดไป ใครจะวิจารณ์เรารับได้อะนะแล้วก็อีกสำคัญนะครับว่าคุณหมอเกตกมลเนี่ย นะครับสวเนี่ยจะไม่มีการฟ้องร้องสื่อมวลชนเพราะผอ.ข่าวบก.ข่าวพี่เดจะฟ้องพวกหนูหรือเปล่า ไม่มี นะ CSILA เดวิดก็เพื่อนผมเจ้าของเพจไปถามมันดูเนี่ยมันจะโทรหาผมเลย นะครับไม่มีการฟ้องร้องอะไรสื่อมวลชนมาและก็ไม่ได้ฟ้องร้อง CSILA นะครับตราบใดที่ผมยังเป็นทนายความของหมอเกตกมลไม่มีการฟ้องเดวิดเดวิดก็คือเพื่อนผม นะผมบอกหมอเกตกมลแล้วเดวิดเจ้าของเพจ CSILA คือเพื่อนผมแล้วไม่เพื่อนผมธรรมดาเพื่อนผมสนิทเขาโทรมาบอก นะความคิดเห็นอะไรต่างๆที่แม่งแตกต่างกันเป็นเรื่องปกติผมกับเดวิดเป็นเพื่อนกันมานาน นะครับเข้าใจนะเพราะนั้นไม่มีการฟ้อง CSILA เราฟ้องเฉพาะพวกหิวแสง ไม่เคยไปดูที่อเมริกาไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวรู้สี่รู้แปดเลยแต่ออกมาเที่ยวด่าทอบอกเขาวุฒิปลอมบ้างอะไรบ้างไอ้พวกเนี้ยพวกหิวแสงเนี่ยโดนสองราย นะรับรองประชาชนเดาไม่ผิดหรอกแม่งมีไม่กี่รายเดินสายออกทีวีวุฒิปลอมซื้อวุฒิแม่งรู้ไปทุกเรื่องอะนะแล้วเกี่ยวข้องอะไรไหมไม่เกี่ยวอะพวกนี้ก็โดนจับส่วนเดวิด CSILA เขาก็โทรหาผมนะครับที่เขาเป็นคนเปิดโปงสวเกตเนี่ยผมไม่ได้มีการฟ้องร้องและตราบใดผมเป็นทนายเนี่ยให้หมอเกตไม่มีการฟ้อง สบาย พี่น้องสื่อมวลชนนักข่าวเมื่อวานนี้พี่เดย์อย่าฟ้องหนู นะครับหนูทำข่าวหนูก็ติดคุกทุกวันนี้หนูก็ลำบากแล้วสื่อเสือก็จะเจ๊งกันหมดไม่มีครับ สื่อมวลชนวิจารณ์เต็มที่เลยคุณอยากจะวิจารณ์อะไรก็เรื่องของคุณไป นะครับนะขอให้ความเป็นธรรมอะไรกับคุณหมอเขาบ้างแค่นั้นแหละส่วนหมอจะเป็นด็อกเตอร์จริงด็อกเตอร์ปลอมไม่ใช่เรื่องของพี่เดย์เป็นเรื่องของใครฮะ เป็นเรื่องของหน่วยงานที่มีหน้าที่ตรวจสอบก็คือกกต.นะก็มีคนแล้วเนี่ยนายสนธยาหรือไงสนธยาอะไรไปร้องไป แต่ถ้าเราเดี๋ยวพี่เดย์ก็ไปตรวจสอบดูว่าการร้องเรียนเนี่ย มีลักษณะเป็นการ หิวแสงหรือเปล่าใส่ร้ายไหม ทำให้คนเข้าใจผิดว่า หมอเกตเสียหายไหม เขาก็ดำเนินการตามกฎหมายแค่นั้นนะส่วนแพ้ชนะผมไม่สนใจละ นะคดีเวลาฟ้องร้องไปแพ้ชนะมันไม่เกี่ยวอะอย่างน้อยๆเขาได้ใช้สิทธิ์ เปิดโอกาสให้บรรดาพวกนักวิชาการพวกทั้งรู้จริงอวดรู้เนี่ยไปชี้แจงในศาลแค่นั้นแหละจบ นะเข้าใจนะเพราะฉะนั้นรักพี่เดย์เยอะๆ ใครติดตามพี่เดย์เนี่ยต้องเป็นคนฉลาดผมเป็นคนเอาตัวรอด นะเอาตัวรอดผมไม่เคยสนับสนุนคนผิด นะคนที่จะตัดสินว่าหมอผิดเนี่ยคืออะไรศาล เหมือนบิ๊กโจ๊กอะเห็นไหม บิ๊กโจ๊กเนี่ยแกถูกกล่าวหาเยอะแยะไปหมดเลยทั้งยื่นบัญชีทรัพย์สินทั้งฟอกเงินทั้งตบทรัพย์บิ๊กโจ๊กแกยังอยู่ในสังคมได้เลยเพราะอะไรมันต้องรอศาลตัดสินก็ว่ากันไป นะเพราะฉะนั้น ก็เรียนให้ทราบ ว่าคุณหมอเป็นไงคุณหมอพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งไหมก็ผมได้คุยส่วนตัวนะอันนี้คุยส่วนตัวในนามนี้ว่าคุยกับลูกความคุณหมอก็บอกว่าคุณหมอพูดภาษาอังกฤษได้ นะครับแต่อาจจะไม่เก่งเหมือนคน ที่เรียนในต่างประเทศอันนี้คุณหมอเล่าให้ผมฟังเพราะฉะนั้น นะส่วนเขาจะพูดเก่งไม่เก่งก็ไม่ใช่หน้าที่ผมอีกแน่เป็นหน้าที่ของผู้ที่มีหน้าที่จะไปทดสอบภาษาอังกฤษ นะครับนะแต่เรื่องพวกนี้นะด้วยความเคารพ มันเป็นเรื่องส่วนตัว บางคนบอกโอ้โหคุณหมอดูหน้าปลอมเนี่ย ทำจมูกทำนู่นทำนี่มาไม่เป็นไรคุณไม่รักเขาก็ไม่เป็นไรก็ไม่ว่าอะไร นะเขาก็มีชีวิตส่วนตัวของเขา นะการจะไปบูลลี่เขาไปอะไรต่างๆในเรื่องส่วนตัวหน้าตา คำพูดพูดภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม นะโดยเฉพาะถ้าเราเป็นสื่อมวลชนเนี่ย เราต้องมีจรรยาบรรณวิชาชีพ อันนี้พูดกลางนะจะไปบูลลี่เขาไปล้อเลียนเขาพูดภาษาอังกฤษไม่เก่งจะไปล้อเลียนเขาหน้าตาเฟกอะไรต่างอันนี้เป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคล เพราะฉะนั้นพี่น้องสื่อมวลชนก็ต้องระวังอย่าไปล้อเลียนเขา คนที่พูดภาษาอังกฤษไม่เก่งในประเทศไทยแม่งเยอะเลยรวมถึงผมด้วยผมก็ไม่เก่ง ผมก็ my name is เดชา นะ I'm really happy to meet you ผมก็ธรรมดาไม่มีอะไรคนในประเทศไทยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เยอะแยะ ค่อนประเทศ เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนและฝากพี่น้องประชาชนว่าเราก็อย่าไปบูลลี่ล้อเลียนเขาเลย เขาก็เจ็บช้ำน้ำใจอ่ะ นะใจเขาใจเรานะครับนะเขาก็พูดได้แค่นั้นน่ะ หลายคนก็ยังพูดไม่ได้เราไปล้อเลียนเขามันเป็นเรื่องส่วนตัวเขาอันนี้พี่เดก็ฝากนะ ใจเขาใจเรา เขาก็ร้องไห้เขาก็เสียใจเขาก็ป่วยเลยอ่ะเมื่อวานนี้สุดเมื่อวานเนี่ยหมอนั่งคุยกับผมเนี่ย ด็อกเตอร์ 4-5 คนมาเมื่อวานด็อกเตอร์ 4-5 คนมาครูบาอาจารย์เขามาเป็นเพื่อนแกก็ทรุดเลยอ่ะ นะมาแล้วลงไปนั่งแถลงข่าวไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่า แกเครียดโดนด่าบูลลี่อะไรเต็มไปหมดเนี่ยนะโดนบูลลี่เต็มไปหมดนะเพราะนั้นเนี่ยหน้าตา fake หน้าตาปลอมเนี่ยใครโดนด่าเนี่ยแกก็เสียใจ เพราะนั้นอยากให้เคารพสิทธิส่วนบุคคลถึงแม้เขาจะเป็นสวบุคคลสาธารณะเรื่องส่วนตัวบูลลี่เพศ นะ บูลลี่เกี่ยวกับเรื่องเพศหน้าตาอะไรเงี้ย ขอร้องเถอะครับผมว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมเลยโดยเฉพาะสื่อมวลชนเนี่ยต้องหลีกเลี่ยงหน้าตาอะไรเงี้ยการพูดภาษาอังกฤษเนี่ย มันเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวกับว่าถ้าเป็นสวแล้วต้องพูดภาษาอังกฤษได้ไม่ใช่จบด็อกเตอร์ต้องพูดภาษาอังกฤษได้ไม่จำเป็นนะครับด็อกเตอร์ในประเทศไทยนะแม่งพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เยอะแยะ นะครับ นะแล้วก็เขาก็พูดได้ นะแต่เขาอาจจะพูดไม่เก่ง ก็อย่าไปล้อเลียนอะไรก็เลยเราไม่ชอบเขาก็ผ่านไป นะเลื่อนผ่านเหมือนผมเนี่ยผมไม่ชอบใครก็เลื่อนผ่านไปเข้าใจนะครับ นะแล้วนอกนั้นเนี่ย ไอ้วุฒิจริงวุฒิปลอมศาสตราจารย์จริงศาสตราจารย์ปลอมเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าจริงไม่ได้ซื้อมาเขาก็มีขั้นตอนในการที่ไปเข้าเรียนเข้าอะไรเขาเนี่ยก็เป็นเรื่องเขาที่เขาต้องรับผิดชอบชีวิตเขาไม่ได้เกี่ยวกับพี่เดพี่เดไม่ได้รับรองว่าเขาวุฒิจริงวุฒิปลอมก็เขาบอกว่าจริงเราก็ต้องจริง นะก็เขาเป็นลูกความเราเขาบอกว่าเขาบอกว่าจริงเราก็จริงแค่นั้นก็จบ พี่เดไม่ใช่คนโง่ ผมไม่ใช่ตายางที่ไปรับรองความถูกต้องเขามีด็อกเตอร์ทั้งสองคนเนี่ย นะด็อกเตอร์แกก็น่ารักนะนี่ชวนกินไวน์กันแล้ว นี่ต่อไปก็นั่งกินไวน์กับพวกด็อกเตอร์เต็มไปหมดตามมหาลัยเนี่ยบานเลย นะครับว่ากันไปนะ ชัดเจนนะ